สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องกี้นักขุดครับมื้อนี้ เบิ่ง พี ซี สองร้อยก่อนครับ พี ซี สองร้อยเฮา เขามาตักอยู่ในบ่อน้ำกันครับ ตักอยู่ในบ่อน้ำกันครับ SANY นี่แหละครับ โอ้ เดี๋ยวให้ตาจานออนเพิ่นตักไปก่อนครับช่วงนี้ ครับ เป็นงานขายเที่ยวนะครับอยู่นี่งานขายเที่ยว แต่ว่าบ่ได้กำหนดเที่ยวครับ ไปเรื่อยๆ เอาจนเจ้าของเพิ่น บอกว่าพอนะครับ เพิ่งย้ายมาถึง ตอนสายๆครับ พี ซี สองร้อย ตักมือหนึ่งมือหนึ่งก็ จะได้อยู่ประมาณมือละ สี่สิบห้าสิบเที่ยวแล้วครับ ตักไปเรื่อยๆครับบ่ได้ เร่งรีบอิหยัง ค่อยไปค่อยมา เดี๋ยวสิให้จานอ่อนเฮาไปลองเบิ่งSANYอยู่ครับ ให้เพิ่นตักคันนี้แล้วก่อน เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปเอาSANYตักเบิ่งนะครับ ให้เพิ่นลองรถใหม่เบิ่ง เจอตั้งแต่ พี ซี สองร้อยนี่ครับ เดี๋ยวสิให้เพิ่นขับเบิ่งแหน่SANY บ่อเฮาลึกอยู่ ประมาณเมตรกว่าได้ครับนี่ที่ขุด เมตรกว่า ใส่ดำ มื้อนี้มีดำอยู่สองคันครับ ดำอยู่สองคัน ไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่เร่งรีบเฮางานเฮา ช่วงนี้งานบ่ค่อยหลาย คันนี้ก็สิใส่สิบตักคือกันล่ะครับ เอา พี ซี ตักกับตักสิบตักคือกันครับเอา SANY ตักกับตักสิบตักคือกัน ขายเที่ยว ถ้าสิตักได้ทั้งสองคันพร้อมๆกันนั่น คือบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ารถดำมันบ่หลายครับก็เลยต้องจอดคันหนึ่งตักคันหนึ่งครับ ที่ย้ายมาครับ ทีแรกว่าสิเอา คัน SANY เฮานี่ไป ตั้งท่อนะครับ พอดีท่อบ่เข้าครับตัวนี้ เลยต้อง ตักไปคันเดียวก่อนครับ เต็มแล้วครับ เนี่ย โอ้ เวลาจัดครับ คนขับเพิ่น อารมณ์ดี มาหาจารย์ออดก่อนครับ ให้เพิ่นไปลอง เอา SANY ตักเบิ่งครับ เอาละ เดี๋ยวถามเบิ่งได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวอาจารย์ออดเพิ่นไปตักรถคันนั้น ไปตักคันนั้นกันเด้อ ไปตักคันนั้นเบิ่ง เดี๋ยวไอ้เพิ่นลองรถใหม่เบิ่งพี่น้องถามเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวไปตักคันนั้นเบิ่ง
ไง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 
เออ
โอ้ยเอาคนใหญ่ไปกันนะ
ไปเบิ่งลองเบิ่งเบิ่ง ลองตักรถเดียเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวรอสอบกันพี่น้อง เอาครับนี่ครับ จานดอนเขาขึ้นไปแล้วครับ อ่า เป็นจังไดครับ อาท่า อ่า อ๋อ คือเป็นกระดกกระเดกเนี่ยนะเนาะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ตื่นรถตื่นตื่นรถใหม่ครับตื่นรถใหม่ อ่า คนกรุบมาเลยครับ เอ้ยรดน้ำเฮาจะบ่ทันได้รดน้ำเลยครับวันนี้ ธรรมดาต้อง รดน้ำตลอดครับ อืมดำ เออ อ่าครับ อ่าคล่องแคล่วครับคล่องแคล่ว นี่แหละครับไอ้ถ้าเคยขับตั้งแต่รถรุ่นเก่าแน่เนาะครับแล้วมาขับรถใหม่ก็สิเป็น บ่ชินมือแหละครับ เพราะว่ารถเร็วกับรถช้าเนาะครับ มันสิแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยล่ะครับเพราะว่าเรา ขยับ control นิดเดียว มันก็ไปแล้วครับรถใหม่แต่ว่ารถเก่านี่ต้องโยก control อีหลีอีหลอนะครับจังไป มือเร็วกว่ารถครับแต่ว่าตัวนี้ รถเร็วกว่ามือครับนี่ <laughs> ประการนี้ครับเบิ่งจานอ่อนครับ เป็นจั่งใดครับขับรถใหม่เฮา ใส่ได้บ่พี่น้อง เม่นมาเบิ่งได้เด้อครับเป็นจั่งใดเบิ่งแล้วก็ได้ จังหวะยังบ่ให้นะครับ ยังไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวถ้าถามความรู้สึกครับ บัดเวลาเพิ่นตักแล้วเป็นจั่งใด เออ เป็นจั่งใดน้อครับบัดนี้ คือตั้งรถบ่ตรงเลยบัดนี้ สงสัยบ่เข้ามือครับ ยังบ่เข้ามือ ครั้งแรกนะครับ ที่เพิ่นได้มาจับคันนี้ เออ โดนแล้วพี่น้อง โดนท้ายแล้วครับ โนะหนึ่งเลย <laughs> มีการสะกิดครับ <laughs> สะกิดรถดำแล้ว เออใส่รถใหม่ครับตัก แต่ว่าได้บ่ทันรถดำครับ จานดอนเอาสู่คันเก่าบ่ได้ครับ มาอีกแล้วคันหนึ่ง นี่และแล้วก็เต็ม <laughs> เต็มจนได้ครับ เออ เก็บบ่รอดครับ <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดอีกครับ รู้สึกว่าสิตั้งรถบ่ทันได้ตรงอยู่ครับ ยังบ่เข้ามือ <laughs> เออ จั่งใดน้อครับพี่น้อง จารอ่อนเราครับ ไอ้ SANY คือบ่ครับ <laughs> เออ ให้หัวหน้าลองรถใหม่ก่อน ให้หัวหน้าลองรถใหม่ หัวหน้าตื่นคนโทษอยู่
ไปเปงหรือไปตันไว้หมองเก่า
ไปตันครับ
โอ้ย โอ้ยางมันออกไหนเขามาหรอก โอ้ไปกินไปแล้ว แล้วรถไม่เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไร
อ่าตักเต็มที่แล้วครับวันนี้ ได้เต็มที่แล้วเต็มอุ้มแล้ว ตรวจแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับ SANY นี่เฮ็ดงานคล่องตัวเลยครับ ของแล้วครับจานดอนเฮาก็ได้ พอกันไหมครับคลิปหน้า คลิปนี้ก็ จบไปซ้ำนี้แล้วครับ ฝากติดตามมันเนี่ยด้วยครับ กดไลค์ด้วยกดกระดิ่งด้วย สวัสดีครับ